สวัสดีครับ นี่ฟาร์มหนูพุกใหญ่น้องตะวันนะครับนี่แหละครับถึงบอกว่าหนึ่ง การเลี้ยงหนูถ้า ทุกคนยังคิดว่าเลี้ยงเพื่อจะขายพันธุ์อยู่ยากครับ อย่างผมมาผมใส่เนื้อโดยตรงอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเรื่องขายเนี่ยอย่างผมอบขายทุกวัน อบวันละ10 กว่าตัวทุกวันก็เนี่ยวันนี้ก็เหลือแค่4 ตัว4 ตัวก็ไม่น่าจะเกินเที่ยงก็หมดเกลี้ยงอยู่แล้ว นะฮะ ตอนนี้ในสภาวะตลาด ในสภาวะการแต่ละฟาร์มหนูที่มีประกาศขายยกฟาร์มบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็คือหนึ่งอันดับแรกขาย เน้นขายเฉพาะหนูเนื้อ เนี่ยฮะลูกค้าเข้ามา
อุ่นไหมจ๊ะ มาเอานะคะ
นะฮะ ลูกค้าเนี่ยถ่ายลูกค้าก็เดินมาซื้อ ทั้งวันครับหนูเนื้อไม่ต้องห่วงว่าผมจะขายได้ว่าผมจะขายไม่ได้ แต่ช่วงนี้ ก็อย่างที่บอกปัญหาคือหนึ่ง ผมเองผมต้องทำงานประจำ ก็เลย2 เดือนนี้ก็เลยงด ออกไปจับหนูเนื้อในต่างพื้นที่นะครับ เนี่ย นี่ก็ล่อยหลอลงไปวันนี้ก็ได้10 โลแล้วนะครับขาย เนี่ย ก็เดี๋ยวกำลังเอามาเสริมอยู่ตู้อีกตู้หนึ่งนะครับ แล้วเนี่ยนี่คือตลาดของฟาร์มน้องตะวันเองเลยคือหนึ่งร้านข้าวแกงเนี่ยร้านข้าวแกงร้านก๋วยเตี๋ยว เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับแล้วก็จำหน่ายหนูอบแล้วก็เป็นหนูเนื้อเนี่ยป้ายก็มีบอกเห็นไหม เนี่ยครับหลักๆ นี่ครับหลักๆของฟาร์มน้องตะวันไม่ต้องห่วงเลยครับว่า ผมจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงว่าขายออกไหมขายไม่ออกหรือยังไง ผมสบายอยู่แล้วฮะ ข้อ1,000ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้ว เนี่ยนี่เอามาละเห็นไหม เอามาเพิ่ม พนักงานเอามาเพิ่มตลอด หนูไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวพาไปดูอีกที่หนึ่งแล้วกันว่าที่สต็อกหนูผมเป็นยังไงมีเยอะไม่เยอะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ โอเค นี่ก็เป็นออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งไว้นะครับ10 กิโลเตรียมไว้ให้ลูกค้า เนี่ยเป็นอย่างนี้10 กิโลนะฮะ เดี๋ยวลูกค้าจะมารับนะครับ ก็ต้องชั่งเตรียมไว้ให้ลูกค้าเลยจะได้ไม่เสียเวลา นี่ก็จะเป็นหน้าบ้านผมเองนะครับเนี่ย ดูว่าผมสต็อกหนูแค่ไหน ตู้นี้รู้สึกจะ50 คิวนะครับ เนี่ย เต็มไหมครับ ล้นๆครับไม่ต้องห่วงสิ่งที่ผมทำเนี่ย2 ช่องเนี่ยครับ ดูว่าผมทำสายเนื้อไว้ขนาดไหนนะครับบางคนก็ว่าผมซื้อไปทำจริงหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า นะครับ บางคนว่าผมซื้อไปทำจริงหรือเปล่าไม่ต้องห่วงครับเพราะผมสายเนื้อดูสังเกตดูก็ได้ที่ผมถ่ายดูวันนี้ผมสต็อกหนูตอนนี้หนูที่ทำแผลแล้วนะครับอย่างน้อยมี200กิโลแน่นอน อย่างน้อยๆนะครับมี200กิโลแน่นอนและอยู่ในสต็อกที่ผมมีหนูเป็นอีก ที่ยังไม่ตีเพราะอะไรตู้มันเต็มพอดีเขาตีทุกวันจริงๆช่วงนี้ นะฮะก็อยากจะฝากบอกว่ามือใหม่ที่จะเริ่มหัดเลี้ยงนะครับว่า1ควรมองตลาดให้ดีนะครับ1เราต้องการตลาดแบบไหนถ้าคิดว่าคุณต้องการที่จะขายพันธุ์มันไม่ยั่งยืนมากมายหรอกครับมันไม่เสถียรเราไม่รู้หรอกว่าเดือนนี้เราจะขายได้เท่าไหร่ นะครับ แต่สำหรับผมแล้วผมมาสายเนื้ออยู่แล้วพ่อแม่พันธุ์ถือเป็นโบนัสแน่นอนครับที่เราจะต้องได้ในราคาที่มันสูง นะครับแต่สำหรับผมเนี่ยหนูเนื้อเนี่ยคือกำไรที่ดีที่สุดนะครับวิ่งซื้อหนูทั่วประเทศอยู่แล้ววิ่งซื้อหนูจับหนูมาเพื่อมาทำหนูเนื้อขาย ฝากบอกทางทีมงานทุกท่านแล้วก็ ใครที่สนใจอยากจะเริ่มเลี้ยงหนูนะครับ ให้นี่แหละครับเดินสายเนื้อให้ได้ คิดให้ดี เพราะอีกอย่างก็คืออะไรหนึ่งหนูพ่อแม่พันธุ์ไม่สามารถขายได้ทุกเดือนไม่สามารถขายได้ตลอดเวลาเหมือนหนูเนื้อหนูเนื้อคนบริโภคยังไงก็บริโภคอยู่แล้วครับ นะฮะแต่หนูพันธุ์เนี่ย ขอบอกเลยว่า เนาะมันก็ไม่ได้มีอะไรตลอดเวลาขนาดนั้นนะ อย่างผมเดินสายเนื้อผมเดินสบายใจที่สุดแล้วชิลที่สุดแล้วสายเนื้อของผมนะขายได้ทุกวันวันละ 7-8 โลวันละ10 โลวันละ20 โลก็มี นะครับอย่างวันนี้ผมมีออเดอร์ไปแล้วเนี่ยออเดอร์10 โล10 โลเสร็จขายย่อยผมตอนนี้ขายได้ประมาณ7 โลแล้ว นะวันนี้เฉลี่ยไปอย่างน้อยจนถึงเย็นก็ไม่ต่ำกว่า20 โลแน่นอนวันนี้ที่ผมขายได้นะครับ ยังไงก็ ฝากด้วยแล้วกันเนาะว่าสำหรับมือใหม่นะครับในการเริ่มเลี้ยงหนู นะครับว่า1ควรยึดให้ดีๆควรคิดให้ดีๆว่าเราจะเดินตลาดเนื้อหรือเราจะเดินตลาดพันธุ์ นะครับตอนนี้ก็มีเห็นแล้วใน ฟาร์มทั่วไปเนาะฟาร์มทั่วไป จริงๆก็มีว่า1ท้อแล้วก็มีเพราะเราขายแต่พันธุ์เกินไป อย่างผมไม่ใช่ทั้งพันธุ์ก็มีเนื้อก็ได้ พันธุ์คือโบนัสเนื้อคือกำไรนะครับคิดง่ายๆโอเคยังไงก็ ฝากแง่คิดให้ทุกท่านละกันเนาะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายก็อยากจะมาบอกนี้ละกัน นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับตามช่องทาง YouTube นะครับช่องหนูพุกใหญ่น้องตะวันด้วยนะครับในวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับขอบคุณครับ